เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์
สวัสดีครับเรื่องนี้ต้องคุยนะครับมาเจอกันในช่วงค่ำๆทางดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ ต้องแจ้งแฟนช่องก่อนว่าเทปนี้นะครับจะเป็นเทปส่งท้ายของดูบอลกับแนทในสัปดาห์นี้นะครับที่เราจะ ทำคลิปกันที่สตูแล้วก็ลงคลิปเลยนะครับเพราะว่าหลังจากคืนนี้นะครับก็คือเครื่อง จะออกนะครับตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วก็ช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงประมาณบ่าย 2เวลาบ้านเราผมก็จะอยู่บนเครื่องแล้วก็เดินทางไปที่อังกฤษนะครับฉะนั้นทุกท่านก็จะได้รับชมคลิปประเด็นเด็ดปีศาจแดง ในช่วงเช้าวันศุกร์นะครับแล้วก็เรายังต้องคุย ช่วงค่ำๆวันศุกร์ซึ่งทั้ง2คลิป ทุกท่านก็จะเห็นฉากเป็นบ้านเป็นสตูผมแบบนี้ก็คือผม ถ่ายเป็นสต็อกไว้นะครับแล้วก็จะมาเป็นคลิปที่ ว่ากันไปแบบสดๆอัปเดตข่าวกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นในช่วงเช้าวันเสาร์ตามเวลาบ้านเรานะครับต้องขออภัยสำหรับความไม่สะดวกประมาณนี้แต่ว่าคลิปก็ยังนำมาฝากนะครับมีเรื่องนำมาคุยกันเหมือนเดิมเนาะ เอาล่ะวันนี้ประเด็นที่เราจะมาคุยกันนะครับมันก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่จะมีขึ้นในวันที่14 กันยายนนี่แหละนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่พวกเราแฟนบอลอยากจะให้มันเกิดอยากจะให้มันเป็นสักทีนึง เราคาดหวังนั่นแหละก็คือเฮ้ยทำไม มันจะไม่ใช่เวลานี่แหละที่เบนยามินเชสโก้กับ เซเนอร์ลอเมนส์เนี่ยจะได้ประเดิมสนาม ในฐานะตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราไปเริ่มพูดถึงเบนยามินเชสโก้กันก่อนนะครับเบนยามินเชสโก้เนี่ยเอาตรงๆเขาลงเล่นในเกมที่เจอกับกริมสบี้นะครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับ อันนั้นคือเกมบอลถ้วยก็ว่าไปแล้วก็เป็นเกมที่หลายๆคนอยากจะลืม แต่ถ้าพูดถึงเกมลีกเชสโก้ยังไม่ได้ประเดิมสนามในฐานะตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับลงเล่นในเกมเจออาร์เซนอลไป26นาทีเกมเจอฟูลแลม38นาทีนะครับแล้วก็เกมเจอเบอร์ลี่ลงไป19นาทีเชสโก้กำลังรอลงเล่น เป็นตัวจริงนัดแรกอยู่ นะครับซึ่ง ถ้าย้อนไปนะครับในช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมาเนี่ย เชสโก้ลงสนามให้กับทีมชาติสโลวีเนียไป2นัดครับนัดแรกเนี่ยคือเกมที่เจอกับสวีเดนแล้วก็จริงๆเชสโก้ควรจะมีแอสซิสต์ด้วยนะครับจากจังหวะนี้แหละครับที่เขาเนี่ยนะครับ ชิงจังหวะโหม่งตั้งบอลให้เพื่อนนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับเพื่อนก็จบสกอร์เข้าไปได้แต่ว่าคือบอลโหม่งชงของเชสโก้ช็อตเนี่ยสุดท้ายนะครับบอลมันไปฉลับผู้เล่นของสวีเดน สุดท้ายทำให้เชสโก้ไม่ได้แอสซิสต์แต่ก็เป็นจังหวะที่เขาเนี่ยใช้ความแข็งแกร่งโหม่งตั้ง บอลนะครับแล้วสุดท้ายเพื่อนก็จบสกอร์เข้าไปได้นะครับทำให้ฝั่งของ สวีเดนเนี่ยนะครับโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมเป็นจังหวะที่คือจริงๆในนี้ก็เขียนว่า assist แต่ว่าในหลายๆที่ก็จะไม่ได้ให้ assist กับเชสโก้แต่เอาเป็นว่าเชสโก้มีส่วนกับประตู 2-2 ในการ ทำให้ทีมเนี่ยเสมอกับสวีเดนในเกมนั้นก็แล้วกันว่าไปแบบนี้นะครับ ส่วนในเกมหนึ่งเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ สโลเวเนียแพ้ไป 0-3 นะครับซึ่งลง 90 นาทีเต็มนะครับแต่ว่าก็ไม่มีสกอร์นะครับก็ข้ามๆไปแต่เอาเป็นว่า ถ้า พูดถึงความฟิตของเบนยามินเชสโก้เนี่ยคือผมว่าเขาฟิตพร้อมแล้วนะสภาพร่างกายเขาเต็มที่แล้วนะครับอยู่ที่ ทุกอย่างมันจะไหวหรือเปล่าซึ่งถ้าว่ากันในเรื่องของ เหตุผลนะครับ เขาก็ย้อนไปถึงบทสัมภาษณ์ ตอนที่ เชสโก้เข้ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่ๆนะครับแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เขาก็ ยอมรับนะครับเขาบอกว่าความเข้มข้นของเกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันสูง นะครับแล้วก็นักเตะของแมนยูไนเต็ดเพื่อนร่วมทีมของผมเนี่ย โอ้โหอยู่ในระดับชั้นยอดทั้งนั้น นะครับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยคือโอ้โหระดับท็อปที่สุดของ โลกฟุตบอล นะอันนี้คือเชสโก้บอกนะแต่ผมก็กำลังรอโอกาสอยู่เพราะผมเนี่ยกำลังพัฒนาในทุกวัน ตรงนี้สิ่งที่เชสโก้พยายามจะบอกนะครับเขาพยายามจะบอกว่าความเข้มข้นของเกมเนี่ยมันสูง ฉะนั้นนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมที่ท้ายที่สุดเนี่ย เบนยามินเชสโก้เขาอาจจะต้องรอโอกาสไปก่อนในเกมลีกเพราะว่า มันต้องมีการปรับตัวมันต้องลงสนามไปให้มันเข้าใจเกมสัก20 นาที 30 นาทีอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เขายังไม่ได้โอกาสลงสนาม นะครับซึ่งอันเนี้ย นักวิเคราะห์เขาก็พยายามหาเหตุผลมานะแต่ทีนี้ในมุมของผมแล้วกันนะครับ ผมก็รู้สึกว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆอ่ะ คือจริงๆผมว่า3เกมที่ส่งลงมาจูนเนี่ยมันอาจจะ ดูเยอะไปด้วยซ้ำนะ ถ้าเหตุผลเป็นเรื่องของความฟิตเนี่ยอ่ะเข้าใจได้แต่ถ้าสมมติว่าจูนระบบเข้ากับเพื่อนเนี่ย ผมว่าจริงๆเกมเจอเบอร์ลี่ก็น่าจะเอาเชสโก้ลงตัวจริงได้แล้วแหละ นะครับแต่ว่าในเมื่ออาโมริมยังเลือกที่จะใช้เป็นสำรองอยู่นะครับก็ตามนั้นไปแต่ผมว่าเกมเนี้ยเกมที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ย จุดสำคัญคือผมว่าทีมต้องมีศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วแหละ นะครับโอเคบางท่านอาจจะมองว่าไอ้3ตัวบนที่เป็น Triple Ten น่ะที่มันไม่มีกองหน้า มันอาจจะมีความวูบวาบอยู่ นะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยผมว่า ไอ้เกมใหญ่ๆแบบนี้ถ้ามีศูนย์หน้าค้ำไว้คนหนึ่งแล้วเชสโก้ก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วนะครับใน หลายๆเกมว่าผมว่าเขาพักบอลได้ นะครับเขาลงมาเชื่อมบอลแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนได้รวมถึงจังหวะที่มันต้องยิง สุดท้ายเราก็ต้องการกองหน้าใช่ไหม ฉะนั้นผมรู้สึกว่าเชสโก้กับการเป็นตัวสำรองแล้วลงมาช่วงครึ่งหลังมาเปลี่ยนเกมเนี่ยผมว่ามัน มันพอแล้วอะผมว่าเขาพร้อมสำหรับการเล่นเป็นตัวจริงละ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือเราไม่รู้ว่าเมสันเมาส์กับมาตูสคุนย่าเนี่ยนะครับ2ใน3 Triple Ten เนี่ยเขาจะเจ็บไป หนักแค่ไหนจากสัปดาห์โน้นนะครับที่ยังอยู่ในช่วงเบรกทีมชาติ ฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่า ผมคิดว่าเมาส์กับคุนย่า2คนเนี้ย ไม่น่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงทั้งคู่ในเกมที่เจอซิตี้นะครับ อาจจะมีคนหนึ่งที่ ไม่ได้เจ็บเยอะจากสัปดาห์ที่เจอเบอร์ลี่แล้วก็หายกลับมาทัน อีกคนอาจจะสำรองหรือเปล่า หรือทั้งสองคนอาจจะไม่พร้อมอันนี้เราไม่รู้ แต่ทีนี้ในเมื่อถ้าสมมติว่าคุณย่ากับ เมาส์เนี่ยสองคนนี้มีคนใดคนหนึ่งเป็นอย่างน้อยที่ไม่พร้อมโอกาสมันก็ควรจะเป็นของเชสโก้แล้วนะครับเพราะว่าผมว่าถ้าเจ้าตัวยิงประตูแรกได้ความมั่นใจก็จะมานะครับก็รอดูกันไป ขณะเดียวกันอีกหนึ่งคนครับ ที่รอโอกาสของตัวเองอยู่ก็คือเซอร์โน ลัมเมนส์ ยุคของอันเดรโอนาน่า เอาที่ลอรี่วิทเวลบอกด้วยนะครับก็คือเป็นอันจบแล้ว เพราะว่า ถึงจะหมดสัญญายืมตัวกับทรับซอนสปอร์แล้วกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคือแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้ใช้แล้วอะครับก็คือรอปล่อยขายให้ทีมอื่นอยู่ดีฉะนั้นโอนาน่ากับแมนยูไนเต็ดน่าจะตัดเชือกจบกันไปเรียบร้อยทีนี้มันก็จะเหลือแค่อัลไทบาอินดีกับเซเนอร์ลอมเมนส์ ซึ่งเซเนอร์ลอมเมนส์เนี่ยตามรายงานก็คือว่ารูดี้กาเซียนะครับกุนซือของเบลเยียมเนี่ยไม่ได้เรียกเขาไปติดทีมชาติ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับทางฝั่งกาเซียก็เลือกประตูอย่างติโบกรูตัวแมตต์เซลส์แล้วก็ไมค์เพนเดอร์ส คราวนี้นะครับฝั่งของเซเนอร์ลอมเมนส์ก็ได้มาซ้อมที่แคริงตันตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับโดยที่มีทางฮอกเก้วิตาลนะครับซึ่งเป็นโค้ชประตูเนี่ยก็ดูแลฝึกซ้อมให้กับเซเนอร์ลอมเมนส์ไปนะครับ ทำ training session นะครับออกแบบการฝึกซ้อมให้กับลอมเมนส์ คราวนี้ สิ่งที่แฟนๆอยากรู้แหละและน่าจะเป็นคำถามที่ถูกถามกันเยอะมากก็คือท้ายที่สุดใครจะเป็นมือหนึ่ง นะครับเรื่องนี้ผมพูดไปในไลฟ์ เมื่อสัก 2-3 วันก่อนแล้วว่า ถ้าถามว่าใครจะเป็นมือหนึ่งณตอนนี้ในใจแฟนบอลคงอยากจะลองเซเนอร์ลอมเมนส์ประมาณว่าซื้อมาแล้วจะเอามานั่งทำไม เรื่องนี้เราเข้าใจกันนะครับเรื่องนี้เราเข้าใจกันผมก็ คิดว่าเฮ้ยเกมใหญ่แบบนี้มันก็เป็นการวัดเหมือนกันนะว่า เซเนอร์ลอมเมนส์ของจริงหรือเปล่า นะครับเพราะว่า อันเนี้ยมีบท สัมภาษณ์ของฟิลโจนส์นะครับ กองหลังซึ่งแฟนๆแมนยูไนเต็ดเคยทั้งวิพากษ์วิจารณ์เขาและสุดท้ายก็เห็นถึงว่าจิตหัวใจความเป็นนักสู้ของเขา สิ่งหนึ่งที่ฟิลโจนส์พูดนะครับก็คือเขาบอกว่าการที่คุณจะเป็นมือหนึ่งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย คุณต้องมี ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า rhino skin นะ rhino คือ rat นะครับแล้วก็ skin แปลว่าผิวหนัง ซึ่งนั่นหมายความว่าแปลเป็นไทยเข้าใจก็คือคุณต้องมีความแข็งแกร่ง <laughs> คุณต้องมีผิวหนังที่ เหนียวอ่ะหนังเหนียวแข็งแกร่งอดทนนะทนทานอันนี้คือแปลแบบไทยให้เข้าใจ นะครับคุณต้องมีความแกร่งแล้วก็คุณต้องต้านทานแรงกดดันให้ได้อะไรแบบนี้ นะครับฟิลโจนส์บอกว่าการเป็น นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหเสื้อตัวนี้มันหนักมากนะ แล้วจุดสำคัญก็คือผู้รักษาประตูเนี่ยจำเป็นต้องนิ่ง จำเป็นต้องจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้นะครับแล้วเมื่อเจอลูกครอสจังหวะที่เขาต้องสั่งกองหลังเนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นผู้นำมากพอแล้วก็แน่นอนมากพอซึ่งเรื่องนี้ต้องยอมรับว่า โอนาน่าขาดไปพอสมควร นะครับ ทีเนี้ย ฟิลโจนส์ก็ย้อนไปพูดถึงพี่เดดาบิดเดเคอาซึ่งเดเคอาเองก็ ในช่วงแรกๆด้วยนะครับที่เขาเฝ้าเสา มันก็เคยมีช่วงที่พี่เดเล่นร่วมกับฟิลโจนส์อันนี้ฟิลโจนส์รู้ฟิลโจนส์เห็น นะครับฟิลโจนส์บอกว่าสมัยที่พี่เดยังเล่นน่ะพี่เดมี rhino skin ตรงนี้นะคือมีหัวจิตหัวใจ นะครับที่ทนทานและแข็งแกร่งสามารถต้านทานแรงกดดันได้คือผมเข้าใจนะที่ผมแปล rhino skin น่ะมันคือผิวหนังรัดนะถ้าแปลเป็น อะไรที่มันตรงตัวนะครับแต่ผมพยายามจะแปลให้พวกเราเข้าใจในบริบทของภาษาไทยนะครับ ซึ่ง ฟิลโจนส์ก็บอกว่าเนี่ย การมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอ่ะมันยากมากนะ แต่ว่าเมื่อ DKR เจอกับอะไรต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาอย่างโหดร้ายมากมายเขาแค่ไม่แคร์มัน แน่นอน DKR มีช่วงเวลาที่พลาดเหมือนกัน นะครับบางทีพลาดในเกมการแข่งขันบางทีพลาดในการฝึกซ้อม แต่สุดท้ายเมื่อคุณต้องการ DKR DKR อยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็ช่วยทีมในจังหวะสำคัญได้นั่นทำให้การเป็นประตูมือหนึ่งของแมนยูไนเต็ดมันมีมากกว่า การมีฝีมือคุณต้องมีความทนทานต่อแรงกดดันคุณต้อง มีความแข็งแรงพอที่จะสวมเสื้อตัวนี้ที่มันหนักมากๆได้อันนี้คือสิ่งที่ฟิลโจนส์บอกมานะครับคำถามคือโซเนอร์ ลัมเมนส์ที่มีประสบการณ์แค่ในลีกเบลเยียมพร้อมหรือยัง ถ้าถามผมอีกนั่นแหละแฟนช่องครับ ผมก็อยากจะบอกว่า ก็ลองดูเลยว่าโซเนอร์ ลัมเมนส์ใช่ไหม คือถ้าโซเนอร์ ลัมเมนส์ผ่านเกมเจอแมนซิตี้ไปได้ที่เอติฮัดสเตเดียมผมว่ามันจะเพิ่มความมั่นใจกับเขามากทีเดียว คือว่ากันตามตรงพูดตรงๆนี่ความเห็นผมแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า คืออัลไทเบดีไม่น่าใช่ประตูเบอร์หนึ่งของแมนยูไนเต็ดแล้ว นะครับนี่ไม่ใช่ประตูที่แมนยูไนเต็ดจะใช้ในระยะยาวอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าสมมุติส่งไบดีลง ในเคสที่ว่าเฮ้ยต้องปกป้องลัมเมนส์ก่อนเพราะว่าลัมเมนส์เพิ่งมาใหม่ นะครับประสบการณ์ยังไม่มีงั้นใช้ตัวที่เคยเล่นมาก่อนแต่ทีนี้ ลองนึกภาพว่าสมมุติ ไบดีเล่นแล้วก็เกิดพลาดหรือว่าก็ฟอร์มไม่ดีไม่ร้ายถ้าเรตติ้งก็ประมาณ 5-6 อะไรอย่างเงี้ยเซฟไม่ได้แต่ก็ไม่ได้มีจังหวะเหวอ นะครับ มันก็อาจจะมีความเสียดายว่าเอ้ยทำไมไม่ลองใช้เซโนลอมเมนส์ดู ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจนะในมุมต่างของแฟนบอลบางท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยก็เขาไม่มีประสบการณ์เกมใหญ่ก็ต้องให้ใบดีที่อย่างน้อยเคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วเนี่ยได้เล่นไปก่อนแล้วก็สมมติเกมเจอซันเดอร์แลนด์เกมเจออะไรต่างๆที่มันไม่กดดันเยอะก็ค่อยให้ลอมเมนส์เฝ้าเสาก็ได้ อันนี้คือบางท่านคิดในลักษณะนี้ผมเข้าใจเลยนะครับเพราะบางทีอโมริมอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ แต่ถามผมผมรู้สึกว่าเนี่ยอยากทดสอบอะนะครับผมอยากทดสอบว่าเซโนลอมเมนส์มี rhino skin หรือมีแรงทนทานต่อความกดดันมากน้อยแค่ไหนเว้ยผมอยากรู้จริงๆนะครับฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ย ผมก็อยากให้ เซโนลอมเมนส์เป็นตัวจริงไปเลยแล้ววัดดูเลยครับว่าคุณมีโอกาสจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าอยากรู้ว่าสิ่งที่ DKR มีคือการรับมือกับแรงกดดันได้ แบกการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดมาเนี่ยนะครับเป็นทศวรรษได้เนี่ยเซโนลอมเมนส์มีสิ่งนั้นบ้างไหมซึ่งผมย้ำนะ ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ฝีไม้ลายมือ มันคือเรื่องของหัวจิตหัวใจ สิ่งนี้ลอมเมนส์มีพอหรือเปล่าถ้าถามผมผมว่ามันน่าจะเป็นโอกาสแล้วล่ะครับที่ทั้งลอมเมนส์แล้วก็เชสโก้ น่าจะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แล้วแหละซึ่งผมจะไปอยู่ในสนามด้วยนะครับแต่ก็ต้องย้ำอีกทีว่า ด้วยความที่ช้างเขา จัดเตรียมให้นะครับผมก็จะต้องไปอยู่ฟากซิตี้แต่ว่าก็จะพยายามเป็น เขาเรียกว่าไงนะ <laughs> เป็นตัวปลอมที่ก็จะสงบเสงี่ยมไว้นะครับประมาณนี้แต่ก็จะอยู่ในสนามนั่นแหละนะครับอันนี้คุยกัน นะครับอ่ะทุกท่านคิดเห็นอย่างไร ผมว่าเสียงเดียวกันสำหรับเชสโก้แล้วแหละที่ควรจะได้ลงตัวจริงแต่ เซโนลอมเมนส์คุณมองอย่างไรถ้าคุณมองว่าค่อยๆให้น้อง มีประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่อยๆหย่อนไปเกมที่มันไม่ค่อยสำคัญมากเจอเบรนท์ฟอร์ดก็บอมหนักอยู่นะแต่พอไม่รู้เปลี่ยนไปคิดแอนดรูสหมดยุคโทมัสแฟรงค์แล้วจะเล่นบอลแบบไหนนะครับ หรือว่าเจอซันเดอร์แลนด์อะไรเงี้ยค่อยลงไหม หรือว่า ส่งไปเลยลงเกมหนักไปเลยแล้วก็ให้มันรู้ดำรู้แดงว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่า วัดดูนะครับคุณจะ ค่อยๆให้เขาหัดเดินหรือว่า ฝึกแบบ ห้าวหาญไปเลยคือส่งลงไปแล้วก็ต้องเดินเองให้ได้ ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากแต่ถ้าคุณเดินได้แล้วก็คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาดูกันได้นะครับ เอาล่ะ ผมจะ กลับมาเจอกับสตูนี้แบบอัปเดตข่าวก็คือกลับมาบ้านอีกครั้งนะครับ ผมจะถึงไทยก็ประมาณดึกๆของวันศุกร์ที่19กันยายนเลยนั่นหมายความว่าคลิปเช้าวันที่20นะครับผมก็จะมาเจอทุกท่านแบบเขาเรียกว่าไงอะทำคลิปแล้วก็ลงเลยผมจะอยู่บ้านผมจะอยู่ไทย นะครับแล้วก็เริ่มทำงานในวันเสาร์ที่20กันยายนแต่ว่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคลิป พรุ่งนี้เช้าก็คือคลิปวันศุกร์เช้าแล้วก็คลิปวันศุกร์ค่ำคุณจะเจอกับผมในฉากนี้อยู่ซึ่งเป็นคลิปที่อัดสต็อกไว้นะครับก็ให้รับทราบ ว่ามันเป็นแบบนั้นก็แล้วกันนะครับแต่ว่านั่นแหละครับไม่ว่าผมจะบินไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็จะพยายามเสิร์ฟเนื้อหามาให้กับ ผู้ที่ติดตามดูบอลกับแนทติดตามกันอย่างสม่ำเสมอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับ แฟนบอล คนที่ใจรักในการทำเนื้อหาคนนี้มาตลอดนะครับแล้วก็ทีมงานของผมด้วยนะครับกำลังใจมากกำลังใจน้อยทุกกำลังใจสำคัญหมดเลยนะครับขอบพระคุณมากๆก็ จะบินแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวถึงอังกฤษจริงๆเรามีใน บ้านดำตอกตอกนะครับเรามีบ้านสีฟ้านะครับ FB ด้วยในเพจก็ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ